ครับวันนี้ก็อยากจะมาพูดเรื่องการเมืองหน่อยนะครับ อยากจะมาแสดงความคิดเห็นนะครับ อย่าง พรรคเล็กๆนะครับพรรคเล็กๆพรรคน้อยๆที่ว่าได้คะแนน ไม่มากนะครับ อย่างประชาธิปัตย์อย่างพรรคเศรษฐกิจอย่างพรรคไทยภักดี รวมไทยสร้างชาติอะไรพวกนี้นะครับ จริงๆอ่ะผมอยากจะให้ <coughs> รวมกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะครับ เพราะว่าแนวทางความคิดกับนโยบายไม่ค่อยได้ต่างกันครับ แนวทางเดียวกัน ประมาณนั้นเลยพรรคเหล่านี้นะครับ ซึ่งชัดเจนในเกี่ยวกับอธิปไตยของชาติทั้งนั้น พรรคเหล่านี้จริง ๆ ก็เป็น บุคคลคนดีทั้งนั้นแหละถ้าผมพูดผิดก็ให้เอาปากกามาวงเลยว่าคนคนไหนที่มีคดีมั่งก็ไม่มีอย่างคุณพีรพันธ์อย่างเงี้ยแกก็ไม่ได้มีคดีอะไร อย่างหมอวรงค์เงี้ยแกก็ไม่ได้มีคดีอะไรที่ว่ารอศาลตัดสินอะไรอย่างเงี้ย อย่างพรรคเศรษฐกิจอย่างเงี้ยอย่างพลเอกรังสีอย่างพวกเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีอย่าง พรรคประชาธิปัตย์คุณมาร์คอภิสิทธิ์อย่างเงี้ยก็ไม่มีแต่แนวทางก็ คือมันสอดคล้องกันไปกันได้ ผมอยากพยายามให้รวมกลุ่มรวมก้อนกันนะครับ เพราะว่าอย่างพรรคใหญ่ ๆ ที่เขา แลนสไลด์กันไปอ่ะ ก็คอยดูว่าเขาจะเลือกแบบไหน ถ้าเกิดเขาเลือกอย่างจับมือกับพรรคเขียว จะตั้งรัฐบาล ผมว่าอยู่ได้ไม่เกินปีสองปีหรอกล่ม เพราะว่ามันจะไปเข้าทางพรรคประชาชนครับ เพราะว่าพรรคสองพรรคนี้เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่เขาขุดคุยกันแน่นอนเลยไอ้เทาๆดำๆเนี่ย ผมว่าล่มแน่นอน <coughs> แต่ถ้าอย่างภูมิใจไทยไปจับมือกับเพื่อไทย ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้หมดแหละครับ พวกนักการเมืองอ่ะ มันทำได้หมดจูบปากกันได้หมด แต่ถามว่าจะไปได้นานไหมผมว่าไปได้ไม่นานหรอกเพราะอย่าลืมว่าเขาเคยถีบหัวส่งคุณออกมาแล้วอ่ะแล้วนโยบายมันขัดแย้งกันมันเป็นไปไม่ได้ อีกคนนึงจะเป็นหลานนั่งขึ้นอีกพรรคนึงก็จะไปถล่มเขมรอย่างเงี้ย อีกพรรคนึงก็จะไปเปิดด่านอย่างเงี้ย เอาเถอะปล่อยแม่งไปจับมือกัน ผมถึงแนะนำว่าให้พรรคเล็ก ๆ เราอะ รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันแล้วสมัยหน้าน่ะ อาจจะแลนสไลด์ก็ได้ สวัสดีครับ FC ทุกคนและผู้ชมทุกท่าน